Happy Cash สมัครออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันได้แล้วนะ รีวิวสินเชื่อจาก LH Bank สินเชื่อส่วนบุคคล Happy Cash เนี่ยของธนาคาร LH Bank หรือว่า Land and House Bank เนี่ยก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่มีการสมัครผ่าน Line Facebook หรือข้อความใดๆ คุณไม่ต้องคุยกับพนักงานผ่านข้อความด้วยนะครับ เพราะอันนั้นเนี่ยเป็นมิจฉาชีพนะ หลายคนเจอมาแล้วมาด่าที่ผมเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งผมเองบอกตรงนะก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรอะนะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยเลยเข้าใจว่าตัวนี้ไม่ได้มีจริงนะครับ คือตัวเนี้ย Happy Cash เนี่ยมีจริงนะครับ บอกแต่ต้นคลิปเลย และสินเชื่อตัวอื่นๆเนี่ยก็มีจริงนะครับ แต่มิจฉาชีพเนี่ยเอาตัวที่มีจริงเนี่ยมาหลอกคุณนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะ ก็เป็นช่องที่ทำเรื่องกับสินเชื่อถูกกฎหมาย 100%นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องเงินกู้เนี่ยขอให้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับสำคัญมากๆเลยนะสำหรับจุดเด่นของ Happy Cash นะจาก LH Bank ดอกเบี้ยเริ่มต้น 9.99% 5 เดือนแรก วงเงินสูงสุด1ล้าน5ผ่อนได้นานสุด 60 เดือนนะครับ อันนี้คือตามหน้าเว็บที่เขาบอกไว้นะ โดยตอนนี้สามารถสมัครผ่านแอป LHB ได้แล้วนะครับ แต่คุณต้องไปโหลดใน App Store Play Store เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่สะดวกเนี่ยแนะนำว่าให้ไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ รอเจ้าหน้าที่ติดต่อโทรมาหาเรานะครับ ไม่ใช่ไลน์มานะ หรือว่าเราไปที่ธนาคารเพื่อทำเรื่องเองก็ได้นะครับเนี่ยสอบถามได้เลยนะที่เบอร์ 1327สำหรับสินเชื่อ Happy Cash จาก LH Bank เนี่ยผมให้ 5 เต็ม 10 คะแนนนะครับ อันแรกนะครับบวก 1 คะแนนนะ ไม่ต้องไปธนาคาร ไม่ต้องไปยืนยันตัวตนข้างนอก อันที่2นะครับ อันนี้คุณต้องส่งสลิปเงินเดือนนะครับ อาชีพอื่นไม่ได้ด้วย อันที่3นะครับ ต้องส่งเอกสารอื่นๆด้วยนะครับ เช่นพวก e-statement อันที่4 อันเนี้ยไม่รู้ผลภายในวันนะครับ แล้วก็ไม่ได้รับเงินภายในวันด้วย แต่ก็อาจจะมีบางคนที่รับเงินภายใน 1 วันก็เป็นไปได้นะ อันที่5นะ ลงทะเบียนค่อนข้างจะเยอะนะครับ และบังคับเปลี่ยนไฟล์เป็น PDF เท่านั้น และต้องเอา password ออกด้วยนะครับ ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับนะ ก็ถ้าเกิดว่าพนักงาน LH Bank มาดูคลิปนี้เนี่ยก็รบกวนนิดนึงนะทำอัปเดตระบบให้มันแบบง่ายๆกว่านี้นิดนึงเนี่ยจะดีมากๆเลยนะ อันที่6นะครับลูกค้าใหม่ไม่ต้องเป็นลูกค้าเก่าบวก1คะแนนครับได้นะ อันที่7ผมไม่ผ่านนะครับ ก็เลยไม่ได้คะแนนเพิ่มไปก็ตามที่ผมเคยคุยเอาไว้ ซึ่งคือผมเนี่ยส่งเอกสารไปแล้ว แต่มันบอกว่ามันผิดพลาด ผมก็เลยไม่เอาก็ได้ก็ไปเอาสินเชื่อตัวอื่นแทนประมาณนี้แล้วกัน แต่ทีเนี้ยก็มีพนักงานโทรมาหาผมด้วยนะครับว่าเนี่ยยังสนใจสินเชื่ออยู่หรือเปล่านะ สามารถไปยื่นเอกสารที่ธนาคารได้โดยตรงเลย หรือว่าจะกลับไปยื่นในแอปอีกทีหนึ่งก็ได้ กว่าเขาจะโทรมาเนี่ยก็ประมาณ 2 สัปดาห์ให้หลัง ผมก็เลยมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ส่วนข้อที่เหลือนะครับ8 9 10เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องหักคะแนนเพิ่มเติมนะ คุณสามารถไปสอบถามผมได้ใน YouTube นะ ผมจะตอบภายใน 7 วัน หรือว่าคุณลองอ่านคอมเมนต์เก่าๆดูก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมตอบไปประมาณ 90% เลยนะ จุดที่ต้องรู้ของสินเชื่อตัวนี้นะครับ รับเฉพาะพนักงานประจำหรือที่ทำธุรกิจส่วนตัวมาแล้ว 3 ปี และมีหนังสือการจดทะเบียนบริษัทเท่านั้น อาชีพอิสระไม่ได้นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษที่ 9.99% เนี่ย คุณต้องผ่อนเป็นระยะเวลา 60 เดือนเท่านั้น ซึ่งผมบอกได้เลยว่าคุณไม่จำเป็นต้องสนใจก็ได้ เขาเอามาโชว์เป็นจุดเด่น เลยต้องมาเล่าให้ฟังเท่านั้นนะครับ อันที่ 3 นะครับ เขาจะแจ้งให้ปิด Wi-Fi และใช้งานเครือข่ายมือถือด้วยนะ ตอนที่คุณสมัครครั้งแรกนะ เพื่อยืนยันตัวตน ดังนั้นคุณต้องปิด Wi-Fi และเตรียมเน็ตมือถือเอาไว้ในการสมัครสำหรับรายละเอียดสินเชื่อ Happy Cash จาก LH Bank ก็จะเป็นเงินก้อนโอนเข้าบัญชี เมื่ออนุมัติผ่าน และคิดดอกเบี้ยทันที วงเงินสูงสุด 5 เท่าของรายได้ หรือไม่เกิน 1.5 ล้านบาท ผ่อนได้นานสุด 60 เดือน คุณสามารถเลือกได้ตั้งแต่ตอนที่คุณสมัครเลยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 25% ต่อปี แต่มันจะลดลงนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นพนักงานประจำรายได้เพิ่มเนี่ย ดอกเบี้ยก็จะลดลงด้วย หรือว่าคุณเป็นบุคคลในกลุ่มสถาบันการเงินตามในรูปเนี้ยก็จะได้ดอกเบี้ยที่ลดลงอีก แนะนำให้ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดคุณสงสัยนะ มันก็จะมีรายละเอียดหลาย ๆ อย่างเลย อย่างเช่นเนี่ยคลิปสินเชื่อเงินก้อน คลิปสินเชื่อหมุนเวียน การคิดดอกเบี้ย วิธีการคิดวงเงินสูงสุด การผ่อนชำระ การจ่ายขั้นต่ำเนี่ย บอกเป็นคลิปละเอียดมาก ๆ เลยนะครับ ลองกดดูได้เลย ใครที่สนใจสินเชื่อ Happy Cash จาก LH Bank เนี่ย ต้องมีคุณสมบัติอายุ 20-60 ปี โดยอายุผู้กู้รวมกับระยะเวลาในการผ่อนเนี่ยต้องไม่เกิน 60 ปี ใครผ่อน 5 ปีเนี่ยก็ต้องอายุไม่เกิน 55 ปีนะครับ พนักงานประจำอายุงาน 6 เดือนขึ้นไป เงินเดือนมากกว่า 15,000 บาท ธุรกิจส่วนตัวอายุกิจการ 3 ปีขึ้นไป และรายได้มากกว่า 50,000 บาทต่อเดือน เอกสารที่ใช้ในการสมัคร สำเนาบัตรประชาชน สำเนาหน้าบัญชีสำหรับโอนเงิน พนักงานประจำคุณต้องมีสลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือนจากนายจ้าง เดือนล่าสุด และ สำเนาบัญชีเงินเดือนย้อนหลัง 6 เดือน ธุรกิจส่วนตัวสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดย้อนหลังไม่เกิน 2 เดือน สำเนารายการเดินบัญชีธนาคารบัญชีหลัก หรือแบบนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มภก30 ย้อนหลัง 6 เดือน บัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นย้อนหลังไม่เกิน 2 เดือน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสินเชื่อ Happy Cash จาก LH Bank นะครับ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาสอนวิธีการสมัครผ่านแอปพลิเคชันนะ แต่ก็ต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปต่อถึงที่สุดนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วตัดสินใจไม่ได้ยื่นเอกสารเพิ่มนะครับ ถ้ากู้ผ่านแล้วนะ ก็รบกวนพิมพ์บอกเพื่อนๆ บอกคนที่มาดูช่องผมหน่อยนะครับว่าเนี่ยกู้ผ่านแล้วได้วงเงินเท่าไหร่เนี่ยก็มาเล่าให้ฟังกันได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเชิงบวกให้กับคนที่เขาต้องการเงินกู้อ่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรที่ผมผิดพลาดหรือผมพูดผิดหลุดอะไรไปเนี่ยคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ และผมขอฝากสปอนเซอร์ผมนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจสมัครสินเชื่อแล้วไม่ได้รีบด่วนมากเนี่ยสมัครในลิงก์ผม All Loan ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ หรือจะกดซื้อ Shopee Lazada ก็ได้นะ ก็มีของกินเนี่ยที่ผมว่ามันก็อร่อยดีนะมาให้คุณลองซื้อดูนะครับ ช่องนี้เป็นช่องแนะนำสินเชื่อเท่านั้นนะครับ ผมไม่เคยปล่อยกู้ และไม่ได้รับปรึกษาส่วนตัวนะครับ ระวังนะมิจฉาชีพเนี่ยเขาเอาคลิปผมไปใช้เอาไปหลอกคุณน่ะมันมีแล้วนะครับนะคือบอกเลยนะครับว่ามิจฉาชีพเนี่ยมีทุกที่ทุกวงการเลยนะครับ ไม่ใช่วงการเงินกู้อย่างเดียวนะ ยังไงก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ช่องนี้ไม่ได้แนะนำให้คุณกู้เงินนะครับ ก็ขอให้กู้จริงๆอ่ะแค่2เรื่องพอแล้วกันนะคือ1ฉุกเฉินมีคนเข้าโรงพยาบาลต้องการเงินด่วนจริงๆ อันที่2นะครับคือ คุณต้องการลงทุนสร้างธุรกิจใหม่ คุณต้องการสร้างอะไรใหม่ๆ เพิ่มรายได้ของคุณเนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกคนกู้ผ่านนะครับ และขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย